สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นปลาทอดราดซอสเทอริยากิค่ะเพื่อนๆค่ะอันดับแรกเลยนะคะเราก็ไปหั่นเนื้อปลาเลยค่ะวันนี้พี่การใช้เป็นเนื้อปลาน้ำดอกไม้นะคะล้างทำความสะอาดแล่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะหั่นเป็นชิ้นๆเลยค่ะเพื่อนๆพี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะไปลองทำดูนะคะเมนูง่ายๆนะให้สมาชิกในครอบครัวได้อร่อยนะคะ ปลานี่เพื่อนๆจะใช้เป็นปลากระพงก็ได้นะคะเนื้อปลากระพงก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะหั่นชิ้นตามที่เราชอบเลยชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่พี่การก็จะเอาเป็นชิ้นพอคำนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยนะคะพี่การก็จะปรุงรสนะคะด้วยน้ำปลานะคะใส่น้ำปลาไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะดับคาวนะคะเพื่อนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่การจะใส่น้ำมันงา ใส่น้ำมันงาไปสัก2ช้อนนะคะ เพื่อความหอมค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลไปนิดหน่อยสัก1ช้อนชา เดี๋ยวพี่การจะใช้ผงทอดกรอบนะคะผงแป้งทอดกรอบนะคะ ใช้โรยบนตัวปลา บนปลานะคะปลาชิ้นปลาเนี่ยค่ะ เวลาทอดเขาจะได้ไม่ติดกระทะนะคะแล้วก็จะทอดง่ายด้วยค่ะเพื่อนๆเราก็ใช้แป้งทอดกรอบนะคะใช้โรยเลยค่ะ พอโรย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 เสร็จแล้วเราก็เขย่านิดนึงนะคะ ที่การตั้งกระทะไว้เรียบร้อยแล้วใส่น้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็พอน้ำมันร้อนเราก็ทอดได้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆทอดนะคะใช้ไฟปานกลางค่ะ ใส่ลงไปทีละชิ้นละชิ้นนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้เขาจะไม่ติดกระทะนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราใช้แบบเราไม่ใส่ผงทอดกรอบลงไปเนี่ยบางครั้งเขาจะติดกระทะนะคะเพื่อนๆ อันนี้เวลาเราใช้ผงแป้งโรยเนี่ยเวลาทอดออกมาเขาจะสวยงามนะคะกรอบอร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เนื้อปลาไม่เละด้วยค่ะ พอเราทอดเหลืองได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะตักนะคะให้สะเด็ดน้ำมันนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำซอสกันค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะโอ้เด็กๆชอบแน่เลยค่ะเมนูนี้จัดเลยค่ะเพื่อนๆ พอสุกได้ที่เหลืองอร่ามเราก็ตักขึ้นพักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะเพื่อนๆค่ะ เมนูนี้จะ เพื่อนๆจะใช้เป็นราดน้ำปลาหวานๆก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่การจัดสูตรไว้ใต้คลิปให้เลยค่ะทั้งสองสูตรนะคะ เอาน้ำตาลใส่นะคะประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ใส่ ซอสคิโคแมนนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสเทอริยากิค่ะ เราจะไม่ราดซอสเทอริยากิไปเลยนะคะเพื่อนๆพี่การจะใช้เป็นผสมนะคะเพราะว่าพี่การจะใช้ ผสมด้วยเนยสดด้วยนะคะ เพื่อที่จะพี่การจะเอาไปเคี่ยวนะคะ ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใช้เนยสดสัก1ช้อนชาค่ะ เวลาเราราดลงไปเขาจะหอมน่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ไปตั้งไฟเคี่ยวให้เหนียวนะคะ พอเขา เคี่ยวเดือดได้ที่แล้วเราก็ยกไว้นะคะยกพักไว้ให้เย็นนะคะเพื่อนๆพอเหนียวได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาราด บนตัวปลาที่เราทอดไว้นะคะ ค่ะน่าทานหอมมากเลยค่ะหอมเนย เสร็จแล้วเราก็พักไว้ให้เย็นนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็มาจัดจานค่ะ พี่การจัดจานด้วยกะหล่ำปีซอยนะคะ เราใช้เป็น กินแก้มกันก็ได้นะคะเป็นแบบเครื่องเคียงนะคะเพื่อนๆวางนะคะแล้วก็เอาปลาวางนะบนกะหล่ำปีเพื่อนๆจะใช้เป็นผักชนิดอื่นก็ได้นะคะเป็นผักสลัดก็ได้นะคะเพื่อนๆ กินดีมีประโยชน์เลยค่ะทั้งผักทั้งปลานะคะเพื่อนๆค่ะ พอได้ที่เสร็จแล้วเราจัดจานเสร็จแล้วเราก็เอาซอสเทริยากิราดเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่ราดจะใส่ถ้วยเครื่องไว้ข้างๆก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลย จัดได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะปลาทอดราดซอสเทริยากิของพี่การน่าทานไหมคะเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ